ค่ะ เราจะมาบันทึกรายการค้านะคะ ของวันที่ 31 ธันวานะคะ โดยจ่ายเงินเดือนให้พนักงานเป็นเงิน 40,000 บาท หักภาษีณที่จ่ายไว้นะคะ 500 บาท แล้วก็หักประกันสังคมไว้ 200 บาทค่ะ รอนำส่งภาษีและประกันสังคมเดือนหน้านะคะ โดยเราเข้าที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ บันทึกรายการนะคะ Workflow นะคะ ลงรายวันนะคะ โดยเราจะแก้ตรงนี้นะคะ และแก้ตรงนี้นะคะ ให้เป็น อ๋อ ไม่ต้องแก้แล้วนะคะ กด F กดโอเคค่ะ แล้วก็กด F3 เพื่อเพิ่มนะคะ วันที่นะคะ ก็จะเป็นวันที่ 31 01 54 ค่ะ นะคะ แล้วก็รายละเอียดนะคะ ก็จะเป็นการจ่ายเงินเดือนให้พนักงานนะคะ 01/54 อ๋อ แล้วก็โดยจ่ายเป็นเงินสดด้วยนะคะ แล้วก็เรามาที่ลำดับนะคะ รหัสบัญชีนะคะ ก็ใส่ ถ้าจำรหัสบัญชีไม่ได้ก็กดจุดแล้วก็ enter นะคะ แต่ณที่นี้นะคะ ขอจำ 512001 นะคะ ระบบก็จะรันให้เราอัตโนมัตินะคะ ก็คือบัญชีเงินเดือนและโบนัสค่ะ ยอดทางฝั่งด้านเดบิตก็คือ 40,000 นะคะ ค่ะ Enter นะคะ มารายการที่2นะคะ รหัสบัญชีนะคะ ภาษีหักในที่จ่ายก็คือ 201201 ที่ชื่อบัญชีก็คือภาษีหักณที่จ่ายนะคะ โดยยอดเงินจะอยู่ฝั่งด้านเครดิตนะคะ ก็คือ 500 บาท Enter นะคะ จนมาลำดับหมายเลข 3 นะคะ เงินประกันสังคมหัก ณ ที่จ่ายนะคะ โดยรหัสของเงินประกันสังคมหัก ณ ที่จ่ายก็คือ 201203 นะคะ ก็ Enter ค่ะ เงินประกันสังคมหัก ณ ที่จ่ายนะคะ ยอดจะอยู่ฝั่งด้านเครดิตนะคะ ก็คือ 200 บาท โจทย์บอกมานะคะ แล้วก็ Enter นะคะ เป็นลำดับที่ 4 นะคะ เลขที่บัญชีของเงินสดก็คือ 101101 นะคะ บัญชีเงินสดนะคะ ก็คือยอดจะอยู่ฝั่งด้านเครดิตนะคะ ก็คือ 30 ขอโทษค่ะ 39300 นะคะ ค่ะ แล้วก็กด F2 นะคะ เพื่อทำยอดให้สมดุลนะคะ ทั้งสองฝั่งผลรวมกันเท่ากันนะคะ แล้วก็กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ ให้เครื่องหมายเลขนะคะ กด 7 ค่ะ กดโอเคนะคะ แล้วก็ออก แล้วก็ F10 นะคะ กดออกค่ะ เป็นการเสร็จสิ้นนะคะ รายการของวันที่ 31 นะคะ